โอ้โห Assetto นี่ใครอยากมา test นะครับ มาลองได้เลยนะครับ สนุกมาก เนี่ยจะถึงทางโค้งอะจะถึงทางโค้งอะ ถึงทางโค้งก็เบรกครับ แล้วก็change เกียร์ แล้วก็หลุดโค้งนะครับผม อันนี้ต้องเซียนจริงๆนะ มาลอง test ได้เลยนะครับ 3 เครื่อง 3 สไตล์วันนี้อยู่ผม BossPC เหมือนเช่นเคยครับ โอ้โห 4060 Ti 2 เครื่องเลยครับวันนี้ อ่ะโอเค เรามาเริ่มที่เครื่องนี้กันในงบ 15,890 บาทนะครับ 15,890 เนี่ยอยู่กับเฉพาะเครื่องนะ ไม่รวมจออธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับผม สเปคตัวเครื่องเป็น AMD Ryzen 5 4500 ครับ 6 core 12 thread Turbo 4.1 GHz ครับ การ์ดจอเป็น RX 6500 XT 4 GB GDDR6 จาก Power Color Fighter นั่นเองครับ เป็นตัว 2 พัดลมครับ RAM 16 GB DDR4 bus 3200 จาก Klevv ครับ แล้วก็ M.2 เป็น NVMe 512 GB จาก Apacer นั่นเองครับ บอร์ดตัวนี้ MSI A520M มาพร้อมกับ Power Supply Xigmatek 600 วัตต์ ส่วนไหนที่คิดว่าไม่พอเพิ่มได้หมด เพราะมันคือคอมประกอบนะครับ สเปคมันไม่มีอะไรตายตัวอยู่แล้ว แล้วแต่ลูกค้าจะสั่งมา หรือว่าตั้งโจทย์มาให้เรา เราก็จะจัดตามสเปคที่ลูกค้าต้องการนั่นเองครับ เคสตัวนี้ที่ลูกค้าเลือกมาเป็น IT Sonas Vampire ที่สามารถเปลี่ยนไฟได้เพียงแค่คุณกดปุ่มด้านบนตรงนี้นะครับ แล้วก็กดปิดไฟก็แค่กดค้างไว้ 1 2 3 4 ไฟดับอย่างนี้ แต่พัดลมยังทำงานอยู่ตามปกติ กดไปเรื่อยๆ เปลี่ยนสีไฟตามนี้นะครับ ในงบ 15890 แล้วได้ทุกอย่างของใหม่ทั้งหมด อนาคตก็อัปเกรดได้ด้วยนั่นเองครับ ต่อมามาดูเครื่องนี้กันครับ จบไปที่ 29,390 29390 เนี่ย สเปคตัวเครื่องเป็น Intel i5 Gen 12 ครับ 12400F 6 core 12 thread Turbo 4.4 GHz นั่นเองครับ มาพร้อมกับเมมบอร์ด H610M RAM 16 GB DDR4 bus 3200 จาก Klevv นั่นเองครับ M.2 ตัวนี้ NVMe ครับ เป็นตัว 512 GB จาก Apacer ครับ แล้วก็การ์ดจอเป็น PNY XLR8 ครับ 4060 Ti เป็นตัว8 GB OC นั่นเองครับ GDDR6 2 พัดลมตัวนี้สวยงามมากๆนะครับ แล้วก็ Power Supply 800 วัตต์ 80 พัทไว้จาก Zalman ครับ เคสก็เหมือนตัวเครื่องเมื่อกี้เลย แต่เพียงแค่ว่าเป็นสีขาว IT Sonas Vampire ไว้นั่นเองฮะ เปลี่ยนไฟปิดไฟได้เหมือนกันทุกอย่าง ทุกอย่างมือหนึ่งทั้งหมดประกัน 3 ปีเหมือนเดิมกล่องอุปกรณ์ทั้งหมดอยู่ตรงนี้นะครับผม ต่อมามาดูเครื่องนี้ ยังประกอบกันเรื่อยๆนะครับ โปรโมชั่นต่างๆ นานาก็ถามหาแอดมินได้เลย ทักหาแอดมินได้เลย แล้วก็ที่ผมพูดประจำวันในทุกๆวัน 3 เครื่อง 3 สไตล์ที่ผมพูดไปเนี่ย มันเป็นราคา original ยังไม่รวมจัดโปรโมชั่น แต่ผมไม่รู้หรอกครับว่าเขาอาจจะได้ส่วนลดเพิ่ม1,000เพิ่ม1,500อะไรก็ว่ากันไปนะทั้งนี้ทั้งนั้นคุยกับแอดมินให้เรียบร้อยนะครับอ่ะโปรแต่ละช่วงไม่เหมือนกันนะ อธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับ34,880สำหรับเครื่องนี้ 34880 i5 13500 14 core 20 thread Turbo 4.8 GHz นั่นเองครับ แรม 16 GB DDR4 bus 1200 จากเคฟนั่นเองนะแล้วก็มาพร้อมกับ sink ลมระบายความร้อน ID Cooling 224 SE XTS นั่นเองเป็น ARGB ครับ แล้วก็ตัวการ์ดจอเป็น XLR8 PNY 4060 Ti 8 GB GDDR6 นั่นเองครับ2พัดลมเหมือนเดิม sink ลมถามว่าใส่กับ 13500 ตัวเนี้ยเนี่ยอันนี้ก็มี sink เดิมให้ลูกค้านะอยู่ในกล่องตรงนี้ นะครับ อันนี้ก็เป็น sink แต่งที่ลูกค้าสั่งเข้ามานี่ มันก็เพียงพอแล้วสำหรับสเปคนี้นะครับ ก็ถือว่าจบ ในงบ 20,000 ไม่ใช่ดิ ในงบ 34,880 power supply 800 วัตต์ 80 พัทไว้จากชาวแมนนั่นเองฮะ เคสตัวนี้ที่ลูกค้าสั่งมาครับ เป็น GZS Black จากซามาครับ แล้วก็สามารถทำการเปลี่ยนไฟได้ด้วยการกดปุ่มด้านบนตรงนี้นะครับ ตัวนี้ไฟโหมดไฟเยอะมากเลยนะ ประมาณ 30-40 โหมด กดไปเรื่อยเลยเนี่ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บจนกว่าจะเจอโหมดที่ตัวเองพอใจ ถ้ากดค้างไว้ไฟก็จะดับอ่ะ34,880 งบไม่ข้าม 35,000 ผมมองว่าสเปคตัวนี้ค่อนข้างตอบโจทย์ ลืมพูด M2 หรือเปล่า M.2 เป็น 512 จิกจาก a p a c e r นะครับ จบเรียบร้อย อยากเปลี่ยนเคส อยากเปลี่ยนสเปค อันนี้แจ้งทางแอดมินได้เลยนะครับ แล้วก็อยากมา test เกมขับรถ simulator นะครับ ก่อนที่จะทำการตัดสินใจซื้อชุดซิม ชุดคอม ชุดอะไรเงี้ย ก็มาลอง test เกมขับรถดูสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมขับรถแบบแนวสมจริงที่ไม่อยากกดคีย์บอร์ดอะไรเงี้ย ก็มาซื้อตัวนี้ได้ Logitech G29 นั่นเองครับเก้าอี้มีหลายโมเดลให้ลูกค้าได้ลองได้เลือกนั่งดูนะครับ แล้วก็เคสก็มีหลายแบบ อันนี้แค่ส่วนหนึ่งของหน้าร้านนะครับ แล้วก็จอ Cooler Master Samsung 100 Hz จอตั้งได้อะไรเงี้ย มาดูตรงนี้ได้นี่จอตั้งได้นะครับ คืออันเนี้ย15,000เนี่ยลูกค้าเนี่ยเอาไปต่อ 2 จอนะครับ นี่ แต่ว่าเขามีจออยู่แล้วเขาเลยไม่ได้ซื้อจอนะครับเขาเลยซื้อไปแต่ตัวเครื่องนะครับ ตั้งได้นอนได้ประมาณนี้ปรับขึ้นลงได้ อ่ะแต่จอไหนที่มันตั้งไม่ได้เนี่ย มันก็จะเป็นในลักษณะแบบต้องใช้ขาแปลงอย่างจอเนี้ย ไอพาสันเนี่ยเดิมๆเนี่ยมันตั้งไม่ได้ถูกปะมันก็ต้องใช้ขาแปลงมาจับอีกทีหนึ่งเพื่อให้มันตั้งได้อะไรประมาณนี้เนาะแต่ผมไม่อยากตั้งเพราะว่าจอมันหนักแล้วมันค่อนข้างยุ่งยากนะครับ นี่มันสามารถปรับไปไกลไปใกล้ แล้วก็ลงมาในระดับสายตาอย่างนี้ได้ไหมสะดวกสบายมากๆนี่คือขาแปลงนั่นเองครับก็มีขายเหมือนกันแล้วมาดูตรงนี้หนึ่งครับ อันนี้คือการ์ดจอแยกขายทุกรุ่นนะครับอยู่บริเวณตรงนี้ 4,000 ซีรีส์นะครับหรือว่าจะเป็น gaming gear ที่อยู่ตรงนี้ก็มาลองกดดูจนกว่าจะพอใจแล้วกันว่าชอบสวิตช์แนวไหน ราคาเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็คุยที่พนักงานหน้าร้านได้เลยนะครับก็อยู่ตรงนี้ลำโพงไมค์หรือว่าจะเป็น gaming gear ที่อยู่ตรงนี้ทั้งหมดนะครับอันนี้ให้พนักงานสามารถแบบ unbox ให้ดูสินค้าตัวจริงได้นะตรงนี้นะครับอันนี้ก็เป็นงานจัดส่งทั้งหมดวันนี้นะครับแล้วก็รวมไอ้3เครื่องนี้ไปด้วยนะเดี๋ยวแพ็คอีกนะครับผมอ่ะโอเคครับจบเรียบร้อยสำหรับวันนี้ใครที่กำลังมองหาคอมพิวเตอร์นะครับอยากเอาไปใช้งานไปออกแบบนะครับไป stream เกมไปแทงหวยแทงบอลแทงควยแทงบาคาร่า อันนี้ก็ติดต่อ BossPC ได้เลยอยากได้ชุดน้ำอยากได้ sink ลมอยากได้เคสเดิมๆอยากเน้นแต่สเปค อยากเน้นสเปค แล้วก็เน้นความสวยงามด้วยอะไรเงี้ยอยากได้จอกี่เฮิร์ตซ์จอ curve ไม่ curve จอตรง จออะไรก็แล้วแต่นะครับยังไงก็ติดต่อทาง BossPC ได้โดยตรงเลยผ่านทุกช่องทางที่เป็นช่องทางออนไลน์นะครับหรือใครสะดวกมาหน้าร้านก็มาได้ที่สาขาโคราชจับ GPS มาได้เลยนะครับว่า BossPC นะครับแต่ถ้าใครไม่สะดวกก็ทุกแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับสินค้าร้านเราก็ดูได้ในทุกแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็น TikTok เพจ Facebook หรือว่าใน Line Official นั่นเองครับฝากไว้ด้วยแล้วกันครับที่ BossPC ครับ